โอนที่ดินไปให้ลูกเจ้าหนี้มาขู่ว่าจะฟ้องศาลโกงเจ้าหนี้จะผิดทุกครั้งทุกกรณีหรือไม่นะครับ เอฟ ซี ได้เข้ามาปรึกษาทนายว่า ตนเองนั้นเป็นหนี้เป็นหนี้เจ้าหนี้อยู่แล้วก็ หลังจากนั้นตัวเองก็ยังผ่อนชำระอยู่ แล้วได้โอนทรัพย์สินไปให้กับลูกปีกว่าแล้ว เจ้าหนี้มารู้เจ้าหนี้บอกว่า เรานั้นได้ยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเขาจะฟ้องก็หา โกงเจ้าหนี้ ตนเองมีสิทธิ์ที่จะติดคุกหรือไม่ นะครับ การโอนทรัพย์สินไปให้แก่ลูกหลานหรือไปขายนั้นหากเราขายหรือโอนไปก่อนที่เจ้าหนี้จะยื่นฟ้องหรือก่อนที่เจ้าหนี้นั้นจะยื่นหนังสือบอกกล่าวทวงถามหรือยื่นโนติสให้ชำระหนี้ เมื่อเราได้กระทำก่อนสองกรณีนั้นเราก็ไม่มีความผิดฐาน โกงเจ้าหนี้นะครับเพราะกฎหมายโกงเจ้าหนี้นั้นเราต้องกระทำหลังจากได้รับหนังสือบอกกล่าวทวงถามหรือโนติสของเจ้าหนี้หรือกระทำระหว่างที่ถูกฟ้องดำเนินคดีให้ชำระหนี้นั้น ถือว่าเป็นการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเจตนาไม่ให้เจ้าหนี้นั้นได้รับชำระหนี้บางส่วนหรือว่าทั้งหมด นะครับหรือว่ายังมีอีกกรณีหนึ่งก็คือแกล้งเป็นหนี้ซึ่งไม่เป็นความจริงเพื่อเจตนาที่จะไม่ให้เจ้าหนี้นั้นได้รับชำระหนี้ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน กฎหมายมีหลายบทหลาย ตอนและมีหลายเรื่องหากท่านไม่เข้าใจ ท่านมีทรัพย์สินมาก หลายแปลงแต่ ระหว่างนั้นท่านถูกดำเนินคดีถูกฟ้องให้ ชดใช้หนี้สินอยู่แต่ท่านต้องการโอน บางแปลงบาง โฉนดบางฉบับ ท่านสามารถที่จะโอนได้นะครับเพราะ โฉนดที่เหลืออยู่นั้นยังเพียงพอที่จะชำระหนี้ได้ท่านไม่มีความผิดฐานโกงเจ้าหนี้นะครับหากมี ความไม่เข้าใจหรือ ข้อสงสัยนั้นสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์หรือโทรปรึกษาได้นะครับหากท่านมีปัญหา เรื่องกฎหมายรีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จักแต่ท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาครับแล้วก็หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.